Hi lady and gentlemen こんにちはこんにちは 안녕하세요 ครับ สวัสดีครับ มาพบกับช่อง PPAG Official กันอีกแล้วนะครับ อันนี้ก็มาในเกมของอ่า Black Clover Mobile นะครับ กับตัวละครใหม่ ฮาโลวีนนะครับ ก็มีทั้งฮาโลวีนตัวละครใหม่ สอง ตัวนะครับ แล้วก็กิจกรรมนะครับฮาโลวีนนะครับ ที่ใช้ของขวัญส่งให้ตัวละครเราก็จะได้ของนะครับ ไปดูตัวใหม่กันนะครับสองตัวนะครับ ก็มีของชามี่กับโนเอลนะครับโนเอล skill มีอะไรบ้างครับ ไปดูกันครับ เมื่ออวตารระดับ สอง ดาวนะครับ เมื่อเริ่ม turn นะครับ จะมอบ debuff นะครับ ได้รับปริมาณ damage เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์กับศัตรูทั้งหมดนะครับหนึ่ง turn โหโคตรจัดอะเวลาเลื่อนขั้นเป็น แอล อาร์ นะครับ เมื่อเริ่ม turn นะครับจะมอบ debuff ได้รับ damage นะครับ damage ที่ได้รับนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ลดลงเหรออ๋อได้รับจากฝั่งศัตรูครับ damage จากฝั่งศัตรูลดลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับหนึ่ง turn นะครับ ให้ศัตรูที่เป็นสาย class อ่า attacker นะครับ skill ที่หนึ่งครับมาดูกันครับ ถ้าศัตรูนะครับมี debuff นะครับ จะขยาย debuff ระยะเวลา debuff เพิ่มอีกหนึ่ง turn นะครับ แล้วก็ลดอ่า เอส พี ถ้าไม่ตายนะครับ ลงหนึ่ง หนึ่งอันนะครับ มาดู skill ที่สองครับ มอบ debuff นะครับ ลดโจมเวทเลเวลสามนะครับ ให้ศัตรูนะครับสอง turn นะครับ แล้วก็มอบยั่วยุนะครับ ให้ศัตรูสอง turn นะครับ อันนี้อันที่สามสุดยอดเลยนะครับ ลดลด ulti หนึ่งอันนะครับ ให้ศัตรูทั้งหมด อันนี้แค่ตีตัวเดียวตัวเดียว แต่สุดท้ายนะให้ศัตรูทั้งหมดนะครับโคตรโกงครับ แล้วก็ skill ที่สามครับ skill ulti นะครับ จะลดถ้าไม่ตายสามอันนะครับ แล้วก็ เมื่อศัตรูมีดีมี buff นะครับ จะลบ buff ของศัตรูออกหมดนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ อย่างเช่นถ้ามีโจมตีไอ้มีบวกโจมเวท บวกป้องกัน บวกความเร็วเงี้ย บวกเจาะเกราะอะไรพวกนี้ครับ จะโดนลบออกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็มอบ debuff ให้ศัตรูนะครับ สอง turn นะครับ debuff นี้คืออะไรนะครับ อาวุธเสียหายหนักคืออะไรนะครับ ก็คือ อ่า damage ที่ได้รับจากศัตรูตัวนั้นนะครับ ลดลง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ มาดู skill combo ครับ skill combo นะครับ เมื่อ ตี ตัวละครที่มี barrier นะครับ ดาเบีย barrier ก็จะหาย แล้วก็ตีอีกรอบหนึ่งนะครับ ความลงเอวโดเอลตัวนี้ครับเป็น debuff นะครับ debuff ฟ้านะครับ มาดูของชามี่บ้างครับ ชามี่ โอ้โห น่ารักอ่ะ โมเอโมเอเลยอ่ะ ก็เมื่ออวตารนะครับ เป็นสอง สองดาวระดับสองดาวนะครับ อ่า เมื่อ เมื่อฟักทองนะครับ พายฟักทอง หายไปนะครับ ตัวนี้จะใช้ เกี่ยวกับฮาโลวีนนะครับ จะ ให้ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะเผาไหม้นะครับ เผาไหม้ สองขั้นก็คือน่าเป็นสองสองขั้นก็คือ แรงขึ้นกว่า ขั้นแรกนะครับ ให้ศัตรูทั้งหมดนะครับสอง turn นะครับ โอ้ แล้วก็เมื่อชามี่เป็นระดับ แอล อาร์ นะครับ กรณีที่มีเลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะมอบดีจะมอบ buff อมตะนะครับหนึ่ง turn ให้ตัวเองนะครับ แต่ว่า skill นี้นะครับใช้ได้ การต่อสู้หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ skill ที่หนึ่งนะครับ มอบเผาไหม้ให้ศัตรูสอง turn นะครับ อันนี้ให้ให้ตัวเดียวนะครับ ไม่ได้ให้ทุกตัวนะครับ skill ที่สองนะครับ นี่ครับ ก็จะมอบ ผล ฮาโลวีน ดอกไม้ไฟฮาโลวีนนะครับ กรณีที่ ศัตรูยังมี พายนะครับ พายสับปะรดนะครับเอ้ยพายฟักทองนะครับ ฮาโลวีนคืออะไรนะครับ เมื่อเราใช้อ่า พายฟักทองหรือ pumpkin นะครับ pumpkin pie นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็จะถูก ลบล้างไปนะครับ ก็จะหายไปนะครับ มาดู skill ulti นะครับ นี่ครับ ก็จะ random ทีมของศัตรูนะครับ ว่าใครจะเป็นคนโดนนะครับ ก็คือเป็น skill ของอ่า พายฟักทองนะครับ พายฟักทองคืออะไรนะครับ มาดูกันครับ คำอธิบายของพายฟักทองนะครับ โจมตี ทั่วไอโจมตีกายภาพกับโจมตี เวท กับโจมเวทนะครับ หกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับของ damage นะครับ เมื่อผลเริ่มขึ้นนะครับ
Hasn't always been this wrong or this
ทุก turn นะครับ เมื่อเริ่ม turn
But after some time, I realized
อ๋อ อ่าพายสับปะรดนะครับ ก็คือจะเพิ่ม อ่าปริมาณ damage ที่ได้รับนะครับ อ่า ผลของ skill นี้นะครับ จะใช้ได้ ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็พายอ่าพายสับปะรดนะครับไอ้พาย พายฟักทองขอโทษทีครับ เมื่อ ศัตรูได้รับ อ่า buff พายฟักทองนะครับ ก็จะได้ เผาไหม้โดนเผาไหม้ไปด้วยนะครับ เป็นเวลาสอง turn นะครับ มาดู skill combo นะครับ อ่าเหมือนกันนะครับ เหมือนกันกับโนเอลนะครับ ก็จะล้าง barrier ศัตรูนะครับ ถ้าศัตรูมี barrier นะครับ